สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง เทเน็ท นะคะหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องล่าสุดของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนนะคะปกติหนังของป๋าโนแลนทำออกมาทุกครั้งเนี่ยแทบจะการันตีได้เลยว่าหนังเขาต้องทำมาอย่างดีแล้วก็มีคอนเซปต์ที่เจ๋งๆนะคะหนังเรื่องนี้ก็เช่นกันหนังเรื่องนี้เองเล่าเรื่องราวของพระเอกนะคะซึ่งพระเอกเองเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะแต่ว่าเขาก็ถูกดึงไปทำภารกิจลับนะคะซึ่งภารกิจนี้ก็จะเป็นการกอบกู้โลกนะคะเป็นการช่วยโลกพระเอกของเราก็ได้ถูกแนะนำให้รู้จักกับเทคโนโลยีที่มาจากอนาคตนะคะมันจะมีอะไรแบบย้อนกลับย้อนกลับเล็กน้อยแล้วก็ถูกแนะนำให้รู้จักกับการเดินทางข้ามเวลาด้วยนะคะในภารกิจของพระเอกของเราก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับ คนขายอาวุธนะคะแล้วก็กับภรรยาของเขาแต่ว่าภารกิจนี้จะทำคนเดียวก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้จัก คนในทีมของพระเอกด้วยและพวกเขาเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันรักษาโลกนี้เอาไว้นะคะสิ่งที่พี่ออมชอบเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะก็คือหนังเรื่องนี้พี่ออมคิดว่ามันซับซ้อนมากๆคือหนังเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลานะคะปกติมันก็จะซับซ้อนอยู่แล้วแหละแล้วก็คิดว่าถ้าคนที่ได้ดูหลายๆครั้งเนี่ย มันน่าจะอิ่มมันน่าจะฟินได้เพราะว่ารายละเอียดมันจะเยอะคือทุกอย่างเขาดีไซน์ออกมาอยู่แล้วนะคะแต่พี่ออมแนะนำให้รอบแรกเนี่ยระหว่างที่ไปดูคืออย่าไปหาคำตอบอะไรเยอะ คือให้แบบสัมผัสความรู้สึกดูหนังด้วยอารมณ์ก่อนนะคะแล้วรอบหลังๆเนี่ยเราค่อยไปเก็บรายละเอียดเอานะอีกอย่างหนึ่งที่พี่ออมถูกใจนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือการแสดงพี่ออมอยากจะพูดถึงพระเอกของเรานะคะที่ต้องเรียกพระเอกเพราะเขาไม่มีชื่อนะคะพระเอกคนนี้แสดงโดยจอห์นเดวิดวอชิงตันนะคะคนนี้รู้สึกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเพราะพ่อของเขาคือเดนเซลวอชิงตันใช่ไหมคะแสดงได้ดีมากๆอ่ะคือในตอนที่พี่ออมดูพี่ออมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับหนังเท่าไหร่ใช่ไหมตัวอย่างพี่ออมก็ดูรอบเดียวนะคะหนังก็คือเข้าไปแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่รู้รายละเอียดแล้วก็เบื้องหลังนะแต่พอดูหนังจบแล้วเนี่ยพี่ออมมาดูเบื้องหลังต่างๆนะคะคุณจอนเนี่ยเขาได้ฝึก train การต่อสู้แบบ reverse อ่ะตอนที่ดูในโรงนะพี่ออมนึกว่าเขาเป็น trick ของกล้องนะคะแบบเอามา reverse อะไรกันไม่ใช่นะคือ train แบบสู้แบบถอยหลังอ่ะคือไหนๆพูดถึงเรื่องฉากแอคชั่นแล้วใช่ไหมขอพูดถึงฉากแอคชั่น อื่นๆบ้างนะคะ ฉากแอคชั่นพี่ออมว่าเจ๋งมากในการที่เขา reverse ต่างๆการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นแบบ chase scene การไล่ล่านะคะหรือว่าในช่วงท้ายเนี่ยเป็นการระเบิดซึ่งมันมีฉากอะไรที่มันเจ๋งๆมากเลยนะเดี๋ยวมันก็ระเบิดเดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกประมวลผลไม่ทันบ้าง เพราะว่าเราเองเนี่ยมันจะเคยชินกับอะไรที่มันเป็นแบบเส้นตรงใช่ไหมอันนี้มันแบบ reverse อาจจะมีสับสนอยู่บ้างวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ แต่คิดว่า act สุดท้ายเดือดมากนะคะ พูดถึงสิ่งที่พี่ออมถูกใจไปแล้วนะคะ พูดถึงสิ่งที่พี่ออมสะดุดสะดุดกันแบบเล็กน้อยบ้างดีกว่านะคะ ก็คือเรื่องของตัวละครนะคะ คือปกติพี่ออมจะเป็นคนที่ชอบตัวละครต่อให้บางทีหนังมันห่วยๆแต่ถ้ามีตัวละครดีๆหน่อยพี่ออมก็อินได้แล้วแหละ แต่เรื่องนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่พระเอกก็ไม่มีชื่อด้วยนะ มันอาจจะทำให้เราแบบ เข้าถึงยากนิดหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่พี่ออมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเข้าถึงอยู่บ้างนะคะ ก็คือของเซเทอร์คนขาย อาวุธนะคะกับภรรยา นอกนั้นเนี่ยพี่ออมว่าเขาไม่ได้ไปลงอะไรลึกเท่าไหร่ อย่างตัวละครของนีลเองที่แสดงโดยโรเบิร์ตแพตตินสันนะคะ ถ้าเขาแบบเจาะลึกถึงการร่วมงานอะไรมากกว่านี้เนี่ยพอตอนท้ายๆอ่ะมันน่าจะมี Impact อะไรได้มากกว่านี้นะ แต่อันนี้พี่ออมคิดว่าค่อนข้างจะแผ่วไปนิดนึงนะคะ แต่หนังเองมันอาจจะมาเน้นในเรื่องของคอนเซปต์ว่าเฮ้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเป็นยังไงต่อไปชึบชับชึบชับ ก็เลยจะไม่ได้มาโฟกัสที่ในแง่มุมของตัวละครเท่าไหร่นะคะ แล้วพอพูดถึงแบบชึบชับชึบชับใช่ไหมพูดถึงในตอนแอคชั่นในช่วงท้ายๆเนี่ย ในช่วงไคลแม็กซ์เองนะคะ ทุกอย่างมันแบบไปรวดเร็วมากสถานการณ์วุ่นวาย ในช่วงนั้นเองเนี่ยเขาก็มีการหยอดอะไรออกมาด้วยนะคะ ซึ่งมันจะไปสำคัญในช่วงท้ายอ่ะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้โฟกัสจริงๆนะ อาจจะพลาดได้นะคะ อันนี้โนแลนเขาอาจจะดีไซน์เอาไว้ก็ได้ให้เราไปดูหลายๆรอบนะจะได้เก็บให้หมดนะคะ แต่คือดูต้อง pay attention นิดนึง ไม่งั้นอาจจะพลาดได้หลายจุดนะคะในรายละเอียดของหนัง แต่ว่าเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ หนังเรื่องนี้เพื่อนคิดว่าเป็นหนังที่เจ๋งที่สุดของปีแล้ว หนังค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่พอสมควรนะคะ แล้วถ้าใครเป็นแฟนของโนแลนเนี่ยหนังเรื่องนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ เรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบ full price จ่ายราคาเต็มค่ะ อันนี้รีวิวอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนพี่ออมดูหนังแค่รอบเดียวนะคะ รายละเอียดอะไรบางอย่างเนี่ยพี่ออมอาจจะเก็บยังได้ไม่หมดนะ ต้องถามทางบ้านดีกว่าไปดูกันหรือยังคะเก็บรายละเอียดได้หมดหรือเปล่า แล้วคนที่ไปดูนะคะ ไปดูกันแล้วกี่รอบ แล้วที่ยังไม่ได้ดู จะดูไหมแล้วจะดูกี่รอบนะคะ พี่ออมคงรอสักพักนะ ให้มันแบบกระแสหรือว่าคนน้อยๆลงก่อนนะคะเพราะดูคนเยอะไม่ชอบเลยอะพี่ออมไปดูคนเดียวไงแบบยังมีคนมานั่งข้างๆเลยอะคือเราระแวงไงพี่ออมก็เลยต้องใส่แมสดูทั้งเรื่องนะคะ รอให้คนน้อยๆกว่านี้พี่ออมอาจจะไปเก็บอีกรอบนึงนะไหนๆโนแลนก็ทำละเอียดขนาดนี้ไปตามดูหน่อยละกันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะพี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะบาย ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงแบบฟ้าร้องฝนอะไรหรือเปล่ายังไงขออภัยด้วยนะคะ